สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมด Pattaya PRO ค่ะ
เจ Pattaya PRO ค่ะ
เจคะวันนี้อยู่ที่ไหนคะ
วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่ที่คอนโดมิเนียม Dusit Grand Condo View ซึ่งตั้งอยู่บนถนนจอมเทียนสาย
ค่ะ
2 นะคะ
ค่ะ
บนพื้นที่ทั้งหมดกว่า 4 ไร่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมแบบ high-rise ทั้งหมด 36 ชั้น
ค่ะ
นะคะ
ทำเลดีมากใช่ไหมคะ
ทำเลดีมากค่ะ
ค่ะ
ห้องพักอาศัยที่นี่นะคะ จะประกอบไปด้วยห้องทั้งหมด 520 ห้องเท่านั้น ซึ่งสามารถตอบโจทย์ความเป็นส่วนตัวให้กับผู้พักอาศัยได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ดีมากๆค่ะถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็น
เรื่องความสะดวกสบายความสุดคุ้มเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าที่นี่นะคะเป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่ใกล้ทะเลมากๆนะคะทะเลจอมเทียนอยู่แค่ฝั่งตรงข้ามแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ แค่เอื้อมเลย
เป็นจุดเด่นของโครงการเลยค่ะเราสามารถเดินไปได้เพียง
ประมาณ
200 เมตรเท่านั้นนะคะ
200 เมตรเท่านั้นเองนะคะในราคาที่ไม่แพงด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้านะคะซึ่งฟังดูแล้วอาจจะตื่นเต้น <laughs> เพราะเรามีทองคำแถมให้ลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ อา
ทั้งหมด 10 บาทเลยด้วยกันนะคะ
ว้าวตอนนี้โปรโมชั่นเดือนนี้คือ
ใช่ค่ะ
10 บาทเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จับจองเป็นเจ้าของโครงการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Dusit Grand View นะคะ
ถูกต้องค่ะโปรโมชั่นทอง
ค่ะ
10 บาทของเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะสำหรับห้องขนาด
ค่ะ
1 ห้องนอนนะคะ ราคาเพียง 2,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ
90,000 บาท แค่เท่านั้น
ใช่ค่ะ
2.89 ลูกค้าได้อะไรบ้างคะเจ
2.89 อันนี้นะคะ โครงการนะคะจะ include เฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
อืม อืม
built-in ภายในห้องนะคะ
ค่ะ
wallpaper ผ้าม่านเรียกได้ว่าแบบ ready to move เลยทีเดียวค่ะ
คือเหมือนกับว่าลูกค้าเนี่ยหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ถือว่าเด็ดมาก คือราคาย่อมเยานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าได้ 1 ห้องนอน 35 ตารางเมตรซึ่ง
ถูกต้องค่ะ
ถือว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างอยู่สบายเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ทำเลก็ดีด้วย
ทำเลดีมากค่ะ
นะคะ
อยู่ใกล้ทะเล
วิวทะเลใช่ไหม
ห้องทุกห้องของที่นี่นะคะ จะเป็นวิวทะเลทั้งหมดค่ะ <laughs>
ว้าว คือราคาเท่านี้คุณได้วิวทะเลแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
พร้อมย้ายเข้าอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวอย่างนี้ดีไหมคะ เดี๋ยวถ้าเราอยากจะดูว่าห้องดียังไง เดี๋ยวเราพาผู้ชมไป
ค่ะ ได้ค่ะ
ดูห้องตัวอย่างกันนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะห้องตัวอย่างสวยถูกใจไหมคะ
อย่าพลาดนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับตอนนี้อย่างที่เรียนแจ้งไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นสำหรับ
อืม
1 ห้องนอน 35 ตารางเมตรนะคะเพียง
ค่ะ
2,890,000 บาทเท่านั้นแถมฟรีทองคำอีก 10 บาทนะคะ
10 บาทเลยนะคะห้ามพลาด
ใช่ค่ะ 10 บาทเลยทีเดียวห้ามช้าเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะแถมเฟอร์นิเจอร์ครบทั้งห้อง
ใช่ค่ะแล้วก็มีวิวทะเลด้วยนะคะ
วิวทะเล ใช่ค่ะ เจ๊ค่ะลูกค้าที่อยากติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะที่สนใจคอนโดมิเนียมห้องที่นี่นะคะสามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างตรงนี้เลยนะคะหรือจะสามารถติดต่อทางเพจของทาง Pattaya PRO
ใช่ค่ะ Facebook Pattaya PRO นะคะ สามารถติดต่อติดตามเราได้เรื่อยๆนะคะทาง Pattaya PRO เราจะมีอัปเดตโครงการบ้านและคอนโดโปรโมชั่นดีๆมาให้เรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ